สวัสดีครับ วันนี้มาต้มข่าไก่กันนะครับ อันนี้กะทิสดครับ อันนี้หางมันครับ หางลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็จะมีไก่ครับ 3 น่องครับ น่องใหญ่ๆ โลนึงครับ ไก่โลนึง เลือดครับ เลือด 2 ก้อนครับ พริก นี่ครับ เลือดไก่ 2 ก้อน แล้วก็ตามไปด้วยข่าครับ ข่านี่ใส่เยอะนะครับ มันจะได้หอม แล้วก็มีนี่อีกหน่อยครับ อันนี้ข่าอ่อนนะครับ เอาไว้เคี้ยวกินได้ ส่วนข่าแก่เราก็ทุบเอาครับ แยกมันจะได้หน้าตาไม่เหมือนกันครับ อันไหนที่หั่นเรากินได้ครับ อันไหนแก่เราทุบเอา แล้วก็ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ หัวกะทิครับ วันนี้ใส่ไปโลนึง โลเท่าไหร่นะเมย์ แล้วก็นี่อีกครับ รสเปรี้ยวครับ มะขามเปียก แล้วก็มะนาวนะครับ ก็ลืมไป พริกขี้หนูสดครับ ผมจะไม่ใส่พริกขี้หนูคั่วนะครับ ไม่ชอบ มันเยอะไป อ้าว ตัวแมลงลงไปแล้ว น่าสงสารนะ ไม่น่าตกไปตายเลย ปิดฝาก่อน เวลาที่เราตั้งกะทินะครับ เราต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่คนแล้วมันจะกลับจับกันเป็นก้อนๆ ไม่น่ากินเลยครับ น้ำมันน้อยไปหน่อย เอาหัวใส่ไปมั่ง หัวนี่เราต้องเหลือไว้หน่อยนะครับ เอาไว้ราดตอนจบน้ำจะได้ข้นขาวครับ ไอ้นี่ก็คอยคนเป็นระยะระยะนะ จะปล่อยทิ้งให้มันเดือดทีเดียวเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเป็นก้อนแล้วไม่น่ากินเลย ก่อน เดือดแล้วนะครับ อันนี้ พอเดือดเราก็ใส่ไอ้นี่ลงไปไก่ครับไก่ หมดเลยครับ เดี๋ยวจะตักไปฝากพวกด้วย เลือดไก่ก็ใส่ไปพร้อมมันได้เลยครับ ตามไปด้วยข่าครับ ตะไคร้ครับอันนี้ใส่ไปได้เลยนะใส่ก่อนใส่หลังไม่เป็นไรพวกนี้มันไม่เละ ถ้าใส่ช้าไปเดี๋ยวไม่หอมครับ ปิดฝาให้มันเดือดก่อนครับ ล้างเห็ดให้หน่อยครับเห็ด ผักชีก็ได้มาแล้วนะครับนี่ผักชีได้มาแล้วไปขอเข้ามา ครบแล้ว เดี๋ยวรอเดือดก็ใส่น้ำมะขามมะนาว พริกเดี๋ยวว่าพริกใบมะกรูดผักชีไว้ใส่ทีหลังครับ นี่ใส่ไปได้เลยนะครับเนี่ย มันสุกยากครับ เดี๋ยวไม่สุกกินแล้วเดี๋ยวเกิด แพ้หรืออะไรขึ้นมาเอาสุกๆอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้เห็ดญี่ปุ่นเนี่ยแต่อร่อยมากเลย มันกึบดิ ซื้อเห็ดฟางไม่ได้เลยเอาเห็ดนี่มาเลยแม่บ้าน ก็โอเคนะอร่อย สงสัยหม้อจะเล็กอีกแล้วครับ
ไม่ใช้หม้อลูกกบลูก นั่นน่ะ
นี่แหละหม้อนี้แหละ เต็มดี อ้าวเอาคนอก้อนมาเร็ว2ก้อนเหมือนเดิม หม้อนี้ใส่2ก้อนครับ เมื่อกี้ลืมบอกไป ใส่แทบทุกอย่างครับเวลาผมทำกับข้าวผมใส่แทบทุกอย่าง เพื่อความอร่อยครับโป๊ะ ใส่ลงไป เคล็ดลับความอร่อยเลยครับง่ายดิ อีกหน่อยให้เดือดเร็วๆ เคยใช้แต่หัวเร่งพอมาใช้เตาธรรมดาแม้ใจมันร้อน แต่มันก็ประหยัดไฟดีครับ ประหยัดแก๊ส เริ่มแล้วครับไก่ยุบตัวลงไปแล้ว แสดงว่าไก่ใกล้สุกแล้ว เมื่อกี้ยังฟิตอยู่เลยครับตอนนี้เริ่มหลวมแล้ว เวลาที่เราแกงนะครับถ้าเราไม่ขี้เหนียวกะทินะครับ มันจะหวานอร่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ ต้มข่าไก่นี่อย่าได้ใส่น้ำตาลเลยครับ สมัยใหม่เขาใส่กันครับใช้กะทิกล่องอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ชอบเลยครับ ความเปรี้ยวมันพอแล้วครับแล้วผ่ามะนาวไว้บานเลย อันนี้ ใส่น้ำปลาลงไป เพราะความเค็มเรายังไม่มีเลย ผงอร่อยนี่ก็ใส่ไปได้เลยครับ เพื่อความอร่อยเหาะ วันนี้กะทิเข้มข้นมากครับคันนี้ขนาดยังใส่หัวไปไม่หมดนะ ใส่หัวหมดละโอ้โหแจ๋ว มันจะได้ออกรสเผ็ดหน่อยครับ ถ้าใส่ช้าไปเดี๋ยวไม่ออก ตามไปด้วยใบมะกรูด ผักชีที่หลังสุดนะครับ โอ้ยถ้าใส่ใบมะกรูดลงไปหอมน่าดูเลย ได้ผลดี บ้านผมนะมันติดซอสครับ แต่งานนี้เราจะไม่ใส่ซอสฝาเขียวนะครับใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยหนึ่งครับ อ้าว ไม่ใส่เยอะครับ ไอ้นี่ไอ้แง่งใหญ่เนี่ยเอาลงไว้ข้างล่างครับ มันจะได้ออกกลิ่นออกรสดีครับ โอ้ยเข้มข้นน่ากินมากๆเลย แจ่มครับแจ่ม อร่อยมากเลยครับ กะทิเยอะๆนี่มันอร่อยจริงๆนะครับ ยอมเสียตังค์เยอะหน่อย ได้ที่แล้วมันเดือดได้ที่แล้วครับใส่หัวลงไป ใส่หัวลงไปแล้วก็คนครับ คนหน่อยนึง กำลังดีนึกว่าน้ำจะแห้งไปครับ ไม่แห้งครับกำลังแจ้วเลย เดี๋ยวพอเดือดแล้วก็ใส่ผักชีก็เป็นอันจบ กินได้ครับเดี๋ยวผมจะตำน้ำพริกกะปิกินหน่อยครับ ตายเลยผ่าแตงโม ผ่ามะนาวให้บานเลย น้ำมะขามมันเยอะพอแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นเก็บไว้ นี่ครับพอมันเดือดเราก็ต้องปิดไฟเลยครับปิดไฟ มันจะได้น้ำจะได้ข้นถึงข้างล่างนั่นหมายนะครับมันจะข้นลอยหน้าครับ สมมุติเราตักใส่ถุงนะครับขายหรืออะไรเงี้ยข้างล่างใสจ่องเลยถ้าเราปล่อยให้มันแตกมันนะครับ ไอ้นี่พอใส่ไปก็ต้องกดนะครับ มันจะได้เขียวครับ และแล้วก็เสร็จ แหมใส่ผักชีไปมันหอมเลยครับ หอมมากๆเลย เสร็จครับ ลืมไปครับ ท้ายคลิปนี่ลืมตักให้เพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะตักไปให้เพื่อนด้วยครับ อยู่ฝั่งข้ามกันเนี่ยครับ เขาขายแกงครับ เอาแกงให้ดี 2-3 ถุงอยู่เรื่อยเลย เวลาเขาถูกหวยเขาก็เลี้ยงครับ นี่ผมต้อง เวลาแกงผมก็จะแกงเผื่อเขาด้วยครับ โอ้ย กะทิก็ซื้อมาจากบ้านเขาอะครับ แต่อันนี้เราไปให้เขาครับ อุ้ยไอ้เจ้าหม้อนี้ไม่ให้ไปอะ นี่ ใส่ผักชีไปหน่อย โอเค อ่ะ แค่นี้นะครับ จบ